นั้นพวกเราก็กลุ่มบุญ นะบุญมันจะมารวมกันสายธารแห่งธรรมคือสายธารบุญ มันจะมารวมกันแม่น้ำเป็นทะเลเป็นมหาสมุทร ผมจะรู้เรื่องตรงนี้ แล้วผมก็เผยแพร่เผื่อแผ่สิ่งนี้มาตลอดตั้งแต่หลังวันที่1 มกราคมปี 37ผ่านวิทยุ ผ่านโทรทัศน์ ผ่านทีวีผ่านหนังสือพิมพ์อะไรต่างๆสารพัดแล้วที่เข้ามาถึงวันนี้คือเป็นพวก ออนไลน์ นะเป็นโซเชียลแล้วจะเป็น TikTok เป็นยูทูบเป็นเฟซเป็นอื่นๆอีกก็ เอาสิ่งนี้บอกเล่ากระซิบผ่านจอให้ผู้คนรับรู้ทราบส่วนใครจะรับรองหรือไม่รับรองมันอีกเรื่องหนึ่งในทางทำบุญ ไม่ต้องจ้างรับรองนะแค่นี้ก็จะรับรองแล้ว รับรู้ทราบรับรองเอง นั่นก็คือสิ่งที่เราพูดมาทั้งหมดเมื่อกี้นี้ ลองใช้สิ่งนี้มาเป็นแก่นแกนในการพิจารณาดูเฮ้ย สิ่งที่ตัวเองรู้จักตัวเองทำดีๆก็